สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามนะครับที่หลายๆท่านนะครับสอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับกางเกงยีน Levi's 501 2 รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักก่อนนะครับว่า 2 รุ่นนี้คือรุ่นอะไรนะครับรุ่นนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นกางเกงยีน Levi's 501 นะครับรหัสผ้า 0660 นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับรหัสผ้า 0660 สีดำสนิทนะครับสีดำเข้มทุกอย่างคือดำหมดนะครับทั้งด้ายทั้งผ้านะครับทุกอย่างคือเย็บด้วยสีดำหมดนะครับตัวนี้หรือ เราจะเรียกกันว่า superblack นะครับ501 superblack ที่เราเรียกกันติดปากนั่นเองนะครับกับอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับเป็น Levi's 501 เหมือนกันนะครับเป็น รหัสผ้า ตัวนี้นะครับรหัสผ้าจะใช้ 2314 นะครับสำหรับกางเกงยีนตัวนี้นะครับรหัสผ้าตัวนี้จะเป็น 2314 นะครับ2ตัวนี้นะครับมีความแตกต่างกันนะครับก็คือนะครับตัวนี้นะครับอย่างที่ท่านเห็นในคลิปนี้เลยนะครับสีนะครับของผ้าเนี่ยจะดำสนิทนะครับก็คือสีดำๆเลยนะครับทุกอย่างคือดำนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ2314 นะครับเป็นสีดำเหมือนกันนะครับเป็นสีดำนะครับด้ายอะไรพวกนี้ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะครับแต่นะครับแต่ผ้าจะต่างกันนะครับ สำหรับผ้าตัว 2314 นี้นะครับ ผ้ามันจะเป็นลักษณะ มีผสมผ้ายืดเข้ามานิดๆนะครับนี่นะครับจะมีคำว่าสติชอยู่นะครับซึ่งจะทำให้ มันจะไม่เหมือนตัวนี้นะครับเห็นไหมครับไม่มีนะครับ ตัวนี้จะมีนะครับเพราะว่าตัวนี้จะไม่ใช่ผ้าคอตตอน 100% นะครับจะผสมเข้ามานะครับทำให้สวมใส่สบายผ้านิ่มนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็สีของผ้านะครับสีของผ้าเนี่ยก็จะออกเป็นสี เรียกว่าอะไรจะฟอกก็ได้นะครับผมเรียกว่าเป็นผ้าทรายแล้วกันฟอกแบบผ้าเนื้อทรายนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ลักษณะผ้าที่มันต่างกันเนี่ยเขาแจ้งไว้นะครับนี่แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ2314นะครับตัวนี้เป็น Made in Mexico นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับผ้านะครับที่เขาแจ้งเอาไว้นะครับนี่นะครับ ที่เขาแจ้งเอาไว้เนี่ยจะเป็น cotton 99% เห็นไหมครับไม่ใช่ cotton 100% นะครับแล้วก็จะมีส่วนผสมนะครับ ผสมมาอีก 1% แบบนี้นะครับเขาจะแจ้งเอาไว้นะครับ ส่วนเจ้าตัว 0660 นั้นนะครับตัวนี้นะครับที่เป็น superblack ที่เราเรียกกันติดปากนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูผ้ากันนะครับที่เขาแจ้งเอาไว้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับพอดีถ่ายมือเดียวก็เลยลำบากนิดนึงนะครับขอโทษทีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Made in Mexico เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ ผ้าเนี่ยจะเป็น cotton 100% เลยนะครับไม่มีส่วนผสมของ ผ้าชนิดอื่นเข้ามาผสมนะครับถามว่าผ้า cotton 100% มันดีกว่าตรงไหนนะครับ ก็อันนี้ ต้องบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าการที่มีส่วนผสมของ เขาเรียกว่าอะไรผ้าชนิดอื่นเส้นด้ายเส้นใยชนิดอื่นเข้ามาผสมเนี่ยนะครับมันจะช่วยให้นะครับผ้าเนี่ย มีความคงทนมีความนิ่มแล้วก็มีความยืดหยุ่นนะครับมีความยืดหยุ่นนะครับเวลาใส่มันก็จะ ทนทานขึ้นอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ สำหรับเรื่องเนื้อผ้านะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับว่าชอบเนื้อผ้าแบบไหนนะครับมันก็ใส่สบายใส่นิ่มทั้ง2รุ่นนะครับ แต่ว่าอย่างเจ้ารุ่น2314เนี่ยเขาจะฟอกมาแล้วนะครับมันเป็นเนื้อทรายเลยนะครับตัวนี้บอกตามตรงว่าสวยจริงๆนะครับตัวนี้ยิ่งใส่ยิ่งสวยนะครับแล้วก็มันนิ่มใส่สบายนะครับตัวนี้ครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบว่าเข้มดำสนิทนะครับเข้มเข้มขรึมขรึมนะครับใส่ได้ทุกโอกาสนะครับสองตัวนี้นะครับจุดแตกต่างกันลักษณะแตกต่างกันใหญ่ๆเลยก็คือเนื้อผ้านะครับเนื้อผ้าท่านที่ชอบแบบใส่เนื้อทรายออกเซอร์เท่ๆนะครับก็ตัวนี้เลยนะครับท่านแบบว่าท่านใดที่ชอบใส่แบบมาดเข้มขรึมนะครับโอ้ดูเรียบหรูนะครับตัวนี้เลยนะครับ501 Super Black นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับเมื่อใส่ไปนานๆนะครับสีมันก็จะซีดลงก็จะมาใกล้ๆกับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เลยนะครับตัวนี้เมื่อมันซีดลงก็จะสวยขึ้นนะครับมี fade มีริ้วรอยอะไรขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทั้ง2ตัวนี้ครับเป็นกางเกงรุ่น501นะครับซึ่งมันจะเป็นทรงกระบอกทั้ง2รุ่นเลยนะครับซึ่งจะเหมือนกันนะครับทรงเหมือนกันขาเหมือนกันนะครับแตกต่างก็ตรงเนื้อผ้าอย่างที่บอกนะครับแล้วก็มีจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่ต่างกันนะครับอย่างเจ้าตัว0660 Super Black เนี่ยก็จะเป็นกระดุมสีเงินนะครับกระดุมสีเงินแบบนี้นะครับ กระดุมสีเงินแบบนี้ rivet จะใช้ rivet สีทองแดงนะครับ rivet สีทองแดงแบบนี้นะครับ ที่เห็นนี่นะครับ rivet สีทองแดงนะครับ รุ่นสไตล์คลาสสิกเลยนะครับสำหรับ superblack นะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นยอดนิยมมาแต่ช้าแต่ไรแต่นานแล้วนะครับสำหรับ 501 superblack นะครับ ส่วนเจ้าตัว 2314 นะครับกระดุมเนี่ยมันก็จะเป็นสีเงินเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นสีเงินที่ทำแบบรมดำมานิดนึงนะครับทำให้ดูแบบครึ้มๆเก่าๆสไตล์แบบผ้าฟอกอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ เซอร์เท่ๆนะครับนี่นะครับสวยจริงๆนะครับตัวนี้2314เนี่ยนะครับ อยากแนะนำจริงๆนะครับตัวนี้นะครับ ท่านใดบอกไม่สวยเนี่ยผมเถียงตายเลยนะครับ ส่วนกระดุมนะครับก็เป็นกระดุมทองแดงเหมือนกันนะครับแต่ว่ารมดำมานะครับสังเกตนะครับนี่นะครับกระดุมเขาจะเป็นทองแดงเหมือน superblack นี่แหละนะครับแต่รมดำมานะครับเหมือนให้ดูแบบอย่างที่บอกว่าเก่านิดนึงเท่ๆอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ กางเกงยีน2ตัวนี้นะครับสนใจนะครับก็สอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะครับที่เพจจำหน่ายยีนลีวายนะครับทาง Facebook นะครับแล้วก็เพจ Keng Studio นะครับทาง Facebook นะครับแล้วก็ทาง LINE แอด Keng Studio นะครับทาง LINE นะครับแอปพลิเคชัน LINE นะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสินค้าตอนนี้นะครับก็มีไม่มากเพราะว่าตอนนี้นะครับการขนส่งการเดินทางของสินค้าเนี่ยจะมีปัญหานิดนึงนะครับเนื่องจากเราปิดประเทศแล้วก็มีปัญหาเรื่องโควิดอยู่นะครับฉะนั้นบางรุ่นบางเอวบางไซส์อาจจะหมดอย่างรวดเร็วนะครับท่านใดที่สนใจนะครับรีบจับจองเป็นเจ้าของก่อนที่สินค้ามันจะหมดไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสินค้ารีวายของแท้นะครับต้องที่เพจจำหน่ายยีนรีวายหรือ Keng Studio นะครับ สินค้าของเรารับประกันแท้ตลอดชีพนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ